โอ้ sorry <laughs> โอเค เป็นม้านั่ง
Bench
ความเป็นงานอาร์ตด้วยนะคะ วางแบบปักไว้บนต้นไม้อะสวัสดีค่ะ
มี
Digital Thailand สัปดาห์นี้นะคะ เอิญยังพาทุกคนมาอยู่กันที่งาน iEVTech สองพันยี่สิบสาม ที่จัดโดยสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยอยู่ค่ะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้ดูไปแล้วมีเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะคะ วันนี้เอิญพาทุกคนมาดูกันต่อค่ะว่ามีเทคโนโลยีอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับรถ อี วี แล้วก็ Ecosystem ที่สนับสนุนการใช้รถ อี วี รวมไปถึงเรื่องของสังคมคาร์บอนต่ำ ตามกันมาเลยค่ะ iEVTech ก็เป็นงานที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยรวบรวมเทคโนโลยีเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้าและ Ecosystem ที่สนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้า และยังรวมเหล่ากูรูผู้มีชื่อเสียงด้านยานยนต์ไฟฟ้า และ Ecosystem ที่เกี่ยวข้องจากทั่วโลกมามากที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ โดยงานปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Shaping the Future of Electric Vehicle Ecosystem ซึ่งในตอนที่แล้ว เอิญก็ได้พาไปชมทั้งพิธีเปิด งานสัมมนา รถ อี วี หลากหลายรูปแบบ ทั้งรถยนต์ส่วนบุคคล รถบรรทุก มอเตอร์ไซค์ สกูตเตอร์ แล้วก็ระบบชาร์จไฟกันไปแล้วนะคะ แต่ว่างานเนี้ยยังมีอะไรน่าสนใจอยู่อีกเยอะเลย แล้ววันนี้ก็ยังมีผู้ที่จะพาเดินชมงานแล้วก็ช่วยอธิบายอยู่นะคะ ก็คือ Korn Warakorn กติกาวงศ์กรรมการบริหารสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทย และประธานฝ่ายประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กรค่ะเดี๋ยวัช่วยพาชมกันต่อนะคะไปเลยค่ะ
คร บ ได้ครับไปเลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูมอเตอร์ไซค์กันบ้างดีกว่า เราก็จะคุ้นเคยมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบบประเภทชาร์จเสียบเข้าไปเลยที่ตัวเครื่องมอเตอร์ไซค์
ใช่ครับ ใช่ อย่างคันเนี้ยเป็น
แต่
swapping แบตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม
อืม
ตัวนี้เป็นของมาชาร์จนะฮะ แบตเตอรี่เนี่ยสามารถที่จะ
นี่นี่
เปลี่ยนได้นี่นี่ตัวนี้เลยนะครับได้
มันไม่ใช่แบบฐานเล็กๆนะคะทุกคน
ใช่
มันแบบว่า
มันเป็นแบตเตอรี่
ก็ประมาณหนึ่ง
ที่สามารถที่เปลี่ยนได้โดยที่จะมีตู้ตัวนี้ เนี่ยเราก็สแกนบาร์โค้ดจากตรงนี้ เห็นไหมฮะคุณเดิ้ลสแกนแล้วแบตเตอรี่ก็จะอยู่ในนี้นะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ผู้ใช้เนี่ยก็สามารถที่จะยกแบตเตอรี่จากตรงนี้มา ก็เอามาใส่มอเตอร์ไซค์ตรงนี้ได้ เดี๋ยวผมจะลองยกให้ดูว่ามันใส่ยังไง
อ่า แต่คือเมื่อกี้เอิญยกมันก็หนักอยู่เหมือนกันนะ
หืม
เพราะว่าเป็นผู้หญิงไงคะ
ก็ประมาณนี้
แต่อยู่ในระดับที่ยกไหว
ใช่
แล้วการเปลี่ยนก็ไม่ได้ยากเนาะ อย่างนี้ค่ะ
ใช่ใช่
อ่า เดี๋ยวคุณกรณ์จะเปลี่ยนให้ดูเลยนะคะ
ใช่
สมมุติว่า
นี่นะครับ
แบตเตอรี่หมดปุ๊บ เรามาถึงสถานี เรามาเจอตู้แบบนี้ เราก็
เปลี่ยน
จัดการสแกน คิว อาร์ code เรียบร้อย แล้วก็เอาแบตเตอรี่ตัวใหม่มา
แล้วก็เสียบปลั๊กตรงนี้ลงไปที่ขั้วนะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้ตามปกติ
อา อย่างนี้ก็คือคนทั่วๆไประดับ
อืมสะดวก
user เนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนเองได้
อืม
ซึ่งตรงนี้เขาก็บอกว่าคือจะซื้อไปใช้ที่บ้านก็ได้นะ ก็คือเอาแค่มอเตอร์ไซค์
ใช่ ใช่
แล้วก็ไปเสียบชาร์จกันอยู่ที่บ้านเลยแต่
ใช่ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย มอเตอร์ไซค์พวกนี้จะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ชาร์จโดยที่เปลี่ยนแบตไม่ได้
ค่ะ
แต่ตอนนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เราสามารถที่จะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่เองได้
อืม มันก็จะมีความสะดวกมากขึ้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นแหละว่าการเปลี่ยนแปลงของโลก
ครับ ใช่
อีวีเนี่ย
เทคโนโลยีใช่ใช่
มันก็คือรองรับกับเรามากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าใครที่ทำพวกธุรกิจ
ใช่ครับ
เอ่อ หรือสถานที่ท่องเที่ยว
อืม
เราก็มีตู้แบบเนี้ยไปตั้ง
ตู้พวกนี้เราสามารถที่จะ
ในเมือง
adapt ได้หลาย ๆ แบบเลยนะฮะมัน
อืม
มัน มันเติบโตมาตั้งแต่ตู้กินกาแฟ ตู้เครื่องดื่ม ตู้มาม่าอะไรอย่างเงี้ย
อา
มันก็ตอนนี้เขาเอามาพัฒนาเป็นตู้
ค่ะ
swapping แบตเตอรี่นะครับ
อืม
ว้าว
ไปตั้งตามจุดต่างๆ กระจายกันไป
ใช่ ใช่
แบตเตอรี่ใกล้หมดตรงไหนก็ไป swap แถวๆนั้นตามที่เจอตู้
อืมใช่สะดวกดี
อืม
ก็ดี ไปเราไปเดินกันต่อ
อ่ะนี่ตัวอย่างหนึ่งนะคะ
ตัวนี้เป็นโซลาร์พาเนล
เขาจะมีโชว์เรื่องโซลาร์แผงแล้วก็อ่านี่เทคโนโลยีการชาร์จก็โชว์หลายบูธเหมือนกันนะคะ คือดูในงานนี้คือมีหลายบูธมากๆเลยสำหรับเรื่องเทคโนโลยีเกี่ยวกับเอ่อการชาร์จทั้งหลาย
แต่รู้สึกว่าตัวนี้ชาร์จโดยที่ใช้โซลาร์พาเนลมาช่วยได้ไหมฮะ ได้ครับ คือเท่าที่ดูบริษัทเนี้ยเขาปกติเวลาตู้ชาร์จเนี่ยเราจะใช้ไฟบ้านมาชาร์จรถ แต่ว่าบริษัทเนี้ยเขาสามารถที่จะ integrate นะครับเอาโซลาร์พาเนลไฟจากแสงอาทิตย์เอามาช่วยในการชาร์จ ก็ถือว่าเป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่น่าสนใจครับ
ซึ่งการใช้พลังงานแสงอาทิตย์มาชาร์จรถ อี วี นี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยให้ประหยัดและรักโลกยิ่งขึ้นอีก เราสามารถติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ไว้ที่บ้าน เพื่อแปลงพลังงานแสงอาทิตย์มาเป็นไฟฟ้า มาช่วยชาร์จรถ อี วี ของเราที่บ้านก็ได้นะคะ ซึ่งในงานนี้ก็มีบูธที่จัดแสดงเทคโนโลยีนี้ให้ชมเช่นกันค่ะ งานเนี้ยคือหลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมแบบไม่ได้โชว์รถ อี วี แบบเต็มๆ มันเพราะอะไรอะคะ
งานนี้มันเป็นต้นน้ำ
อา
นะครับถ้าคุณอยากดู อี วี คุณก็ไปดูมอเตอร์โชว์
อา
มอเตอร์เอ็กซ์โป นะ แต่ว่างานนี้เราเท่าที่ดูภาพรวมเนี่ยมันเป็น
อืม
sustainable energy นะครับเป็นการใช้พลังงานอย่างยั่งยืน
อืม
เพราะว่า พลังงานต่างๆเนี่ยมันค่อยๆเริ่มหมดไปละทุกๆวัน
อืม จริงๆมันเป็นมันเป็นเทรนด์ของโลกเลยนะคะ เรื่องของ
ใช่
sustainable development เนาะแล้วก็เป็นเป้าหมายของสหประชาชาติด้วย
ใช่ อืม
ที่ประเทศทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยจะต้องมุ่งไปสู่นะคะ ตอนนี้เราจะมีการพูดถึงเรื่องเอ่อ
ใช่
zero carbon เรื่องของความยั่งยืนนะคะ
คาร์บอนเครดิต
อ่าใช่
นะครับ
ซึ่งในงานนี้ก็คือรวม
รวมทุกอย่างเลย
ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราพูดอยู่นี้เลยนะคะ
ใช่ บาง บางคนอาจจะ เอ๊ะทำไมไม่มีรถ อี วี มันมีมันมีอะไรที่ที่เป็นองค์ประกอบของของการการใช้พลังงานไฟฟ้านะครับแต่ว่าเราไม่ได้เอา
อืม อืม
อี วี มาโชว์ในงานนี้เท่านั้นเอง
อืม ก็คือมีให้ดูอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าเราจะเห็นอะไรแปลกๆอีกหลายๆอย่างเลย
ใช่
ที่พอมาแล้วเราก็จะได้เห็นแล้วก็ได้เข้าใจเรื่องของระบบนิเวศ
ใช่ ใช่ครับ
มากยิ่งขึ้นนะคะ
จริงๆ ปีนี้เป็นปีที่ แปด แล้วนะฮะ ที่สมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยได้จัดงาน iEVTech ขึ้นมานะครับ
อืม
เพราะเราก็ประสบความสำเร็จนะครับ มีแขกเข้าชมงานเนี่ยมากขึ้นทุกๆ ปีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ในปีหน้านะครับ
อืม
ถ้าใครที่อยากจะมาดูงานที่เป็นแบบพลังงานยั่งยืนก็ลองเข้ามาชมในงาน iEVTech ได้
ซึ่งก็จะจัดเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วเดี๋ยวปีหน้าก็รอช่วงเวลาเดียวกันนี้
ทุกๆปี ใช่ประมาณนี้ครับ
ค่ะ วันนี้ก็พาชมคร่าวๆกันไปก่อนแล้วถ้าใครสนใจมากๆ
ใช่
ปีหน้าไว้มาดูกันอีกนะคะ
ใช่ครับเป็นงานที่น่าสนใจมากครับ
เทรนด์ของโลกเราตอนนี้ก็กำลังหันมาสนใจเรื่อง Net Zero หรือว่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิให้เป็นศูนย์กันมากขึ้นนะคะ ก็เพื่อลดปัญหาโลกที่กำลังร้อนขึ้นทุกวัน โดยการสร้างสมดุลให้กับสภาพภูมิอากาศของโลก โดยวิธีการจำกัดและกำจัดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเข้าสู่ชั้นบรรยากาศค่ะ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเดินสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ Sustainable Development Goals ที่กำหนดโดยสหประชาชาติ สิบเจ็ด เป้าหมาย ที่เกี่ยวข้องกับทั้งสังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะและในงาน iEVTech สองพันยี่สิบสาม นี้ เราก็ได้เห็นธุรกิจที่ส่งเสริมการจำกัดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพียบเลยค่ะ
อ่านี่นี่
เดินกันมาเรื่อยๆ
เขาทำอะไรอ่าทำความสะอาดแผงโซลาร์เซลล์
ใช่ เนี่ยทำไมเราต้องทำความสะอาดแผงแผงโซลาร์เซลล์นะ เพราะว่าถ้าสมมติเราไม่ได้ทำความสะอาดแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย พอแผงสกปรกจะทำให้ประสิทธิภาพในการผลิตกระแสไฟฟ้า
มันลดลง
ลดลง
อ่าเนี่ยอันเนี้ยหลายคนมองข้ามนะคะติดโซลาร์เซลล์ที่บ้านแต่ว่า
ใช่ครับ อืมแล้วก็ปล่อยยาว
ไม่ได้ทำความสะอาดแผงเลย
ใช่
ซึ่งอันนี้ก็คือทำด้วยมือ
ใช่
แต่อันนี้เป็นหุ่นยนต์ที่มันวิ่งไปเองนี่
ไอ้ตัวนู้นเป็นหุ่นยนต์นู่นเห็นไหมฮะไอ้ตัวนี้วิ่งได้ทั้งวันทั้งคืนไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย เออ มีอะไรแปลกๆดูเยอะครับงานนี้
นี่ก็เป็น
อันนี
โซลาร์แผง้ลอีกรูปแบบหนึ่ง
เอออันนี้เป็นโซลาร์พาเนลตัวแผงมันจะบานออกมาคล้ายๆดอกทานตะวัน
หมุนรับแสงได้
หมดแล้วก็ตอนกลางคืนเขาก็จะหุบ เออ น่ารักน่ารัก
เออเขาทาเขาทา
ตัวนี้น่ารักน่ารัก เออ
ส่วนอันนี้เป็นกังหันลมมั้งคะ
นี่
อันนี้ไว้ทำอะไรนะคะ โอ้ sorry
Okay, can
<laughs> โอเค
can we talk in English?
uh, yes
Yes, yes.
Yeah.
yes yes <laughs> yes
Okay, this is a wind turbine, uh, usually uh, made from France.
as a kind of wind tree.
Oh, from France? Okay.
So uh, they are used on tree or bushes.
Okay.
Maybe you have ten, twelve, thirty, thirty-six of such turbines on a tree. On a tree. It's a, uh,
อ่า we can put on the tree นี่อันนี้น่ารักมากเลยค่ะ
li- like
มันเป็นงานอาร์ตรูปแบบหนึ่งเนาะ ก็คือ
ใช่ เป็นศิลปะด้วยนะ
คือนอกจากพลังงานแสงอาทิตย์แล้วอะก็มีพลังงานลม
ใช่ ยังมีพลังงานลม
แต่ว่าเอาไปวางแบบ
Yeah.
นี่
ปักไว้บนต้นไม้อะแล้วมันก็จะหมุนหมุนไป
This I recommend. This is solar. This is a smart flower.
Solar panel.
It's like a sunflower.
อ่าฮะ
Uh, in the nighttime, it's folding down completely.
Yeah, yeah.
In the morning, it's coming up and then following, tracking the sun, hundred percent.
Yes.
Automatic.
อ่า
You have always ninety degree. That means you have always the optimum.
อือฮึ
อืม
So they guarantee something like thirty percent more power than if you have a standard
อื
P V panel somewhere.
มครับ
So it's also showpiece, uh, uh, in, in front of a building. Or
เป็นตัวโซลาร์พาเนลนะครับ แบบดอกไม้นะครับ หมุนตามทิศทางของพระอาทิตย์นะครับ มันก็จะบานในตอนเช้าแล้วก็หุบในตอนเย็น
คืออันนี้มันดูมีความเป็นงานอาร์ตด้วยนะคะ
<laughs> แปลกดี
เพราะว่าอย่างอันนี้เนี่ยก็คือพลังงานลม
เออทั้งทั้งคู่เลยนะ อืม
ซึ่งก็คือแบบเอาไว้ตกแต่งได้คือมันสร้างความสวยงามได้ด้วย
ใช
เอาไปติด่บนต้นไม้อะค่ะ อันนี้คือแบบเสียบบนต้นไม้อะ
เออ นี่ครับ
And then the other one, the number three, is the iBench.
โอเค
It's a bench for sitting with solar panel.
โอ้
อ๋
โอ
And you can use
้
อ
for charging your mobile.
Oh, that's cool.
And you can make a Wi-Fi hotspot inside.
เออ
You can even make speaker inside, and you go with Bluetooth and
Oh yeah.
listen your music. Yeah.
Can we call smart bench?
อ่า
Smart bench. Yeah.
<laughs> คิดได้ไงเนี่ย
<laughs>
เก่งจัง
And uh, in the night is a small L E D light.
เออ วันนี้น่ารัก อะ
อือฮึ
พอมันใช้เป็นโซลาร์แผงอะค่ะ คือมันไม่ต้องแบบมีไฟอะไรทั้งสิ้น เราก็แค่เอาไอ้ม้านั่งนี้ไปตั้งตรงไหนก็ได้แล้วมันก็รับพลังงานแสงอาทิตย์
ใช่ แล้วมันก็
แล้วก็เอาพลังงานนั้นเนี่ยมาชาร์จมือถือนั่งลงไปเนี่ย
หรือจะเป็นแสงสว่างก็ได้ โอเค
เนี่ยค่ะ นี่ก็คือเราก็ได้เห็นว่า
เยี่ยม โอเค
Ecosystem มันค่อนข้างที่จะเทคโนโลยีมีอะไรที่มารองรับกันมากมายเลยนะคะในตอนนี้
Okay.
ไปเราเดินกันต่อไปเลย นี่ตัวนี้ครับ เป็น Energy Storage อ้าว สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่อิสาก
ครับสวัสดีครั บ
ค่ะ
วันนี้พี่ช่วยอธิบายตัว Energy Storage ตัวนี้หน่อยว่ามันมีประโยชน์ยังไงกับอุตสาหกรรมบ้านเราบ้างครับ
ก็หลักๆครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้กับโรงงานอุตสาหกรรม เป็นอุปกรณ์ที่เราเรียกว่า พี ซี เอส
ครับ
ใช้ควบคู่กับแบตเตอรี่ Energy Storage
ครับ
นะครับ ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นตัวจ่ายไฟแล้วก็อัดไฟ
ครับ ครับ
อัดประจุเข้าไปนะครับ
ครับ
อันนี้ข้อดีของตัวนี้ที่จะช่วยในโรงงานได้ หรือในตึกได้ในแง่ของการประหยัดไฟ
ครับ
เอาเรื่องใกล้ตัวก่อนนะครับ
ครับ
ก็คือเรื่องของการประหยัด หรือตัดพีค
พลังงานตัด peak ใช่ใช่ใช่
ตัดพีคครับในรูปของการประหยัดพลังงานรูปของ
ว่า peak คืออะไรนะครับ
ครับ
การใช้ไฟในโรงงานของเราเนี่ย เวลาเราใช้ไฟเนี่ยฮะมันจะมีการใช้ peak ค่อนข้างสูงนะครับ
ใช่ครับ
แต่เราใช้มาวันที่หนึ่ง peak เท่านี้ วันที่สอง peak เท่านี้ วันที่สาม
ครับ
peak เท่านี้
ครับ
ไปเรื่อยๆ
ครับ
พอวันที่ ยี่สิบเก้า ดันไปใช้ไฟเยอะ
ครับ
peak ขึ้นไปข้างบน ตัวนี้จะมาช่วยได้
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็จะมาช่วยตัดตัด peak ตัวนี้ให้มันมาให้ลง
ค่ะ
ใช่ใช่เลยครับถูกต้องครับ
มานะครับ โอเคครับ นี่คือข้อดีของ Energy Storage ครับ
อ๋อ
และตอนนี้ประเทศต่างๆ ทั่วโลกก็กำลังมุ่งไปสู่เป้าหมาย เอส ดี จี หรือว่า Sustainable Development Goal โดยสหประชาชาตินะคะ ซึ่งก็จะมีหลากหลายด้านค่ะ ตามที่เห็นอยู่นี้เลยนะคะ และรถยนต์ อี วี เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะ ที่จะทำให้เป้าหมายเนี่ยประสบความสำเร็จได้ และในงานเราก็ได้เห็นแล้วนะคะว่านอกจากเทคโนโลยีของยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่า อี วี กันแล้ว ก็ยังมี Ecosystem ที่สนับสนุนการใช้รถยนต์ อี วี กันมากมายเลยค่ะ ก็น่าจะเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ที่เริ่มสนใจที่จะหันมาใช้รถ อี วี กันมากขึ้นแล้วนะคะ